สวัสดีครับวันนี้มารีวิวเครื่องสูบน้ำดีเซลสิบสี่แรงนะครับผม ดูดสามออกสามนะครับผม สายดูดประมาณสิบสองเมตรนะครับผม ดูนะครับเร่งเครื่องประมาณ เกือบ ไม่ถึงครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันประสิทธิภาพส่งน้ำไกลประมาณสองร้อยเมตร อัดสปริงเกอร์เจ็ดสิบหัวนะครับผมเร่งเบาๆนะครับผมไม่ถึงครึ่งนะครับจะดูว่าเดี๋ยวจะรู้ว่าแรงแค่ไหนครับผมไปดูกัน นี่นะครับความแรงเป็นฝอยเลยผม นี่ นู่นเครื่องอยู่นู่นผมจะซูมให้ดูนะผม นี่ครับผม ความกว้างประมาณสี่เมตรเลยนะหัวงูเห่าเนี่ยหูทางเดียวเนี่ยเป็นฝอยนะผม นี่ออกหัวเดียวนะผม ส่องไกลนี่น่าจะดูเครื่องไม่เห็นหรอกครับนู่นตรง ตรงเลยต้นไม้ขาวๆไปครับ นั่นแหละเดี๋ยวผมจะพาไปดูปลายสายนะครับว่าแรงแค่ไหนนะผม เครื่องสิบสี่แรงดีเซลสามนิ้วนะครับสูบสามออกสามนะครับผม ดูนะครับนู่นเป็นฝอยหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกทีนึง นี่นะครับผมปลายปลายสายนะครับผมดูครับ เป็นฝอยเลยนี่ใกล้ๆเปียกอย่างดีเลยครับ นี่ เป็นฝอยอย่างดีเลยครับผมนี่ แถวนี้ดูครับผม นี่ ไม้แขวนเสื้อ เอาไว้ เจาะ รูนะครับไว้เขี่ยเวลาอะไรมาตันหัวนะแป๊บหนึ่ง นี่นะครับหลังจากเขี่ยหัวแล้วเป็นฝอยอย่างดีเลย เราต้องพกด้วยนะครับ ของผมในกรณีไม่มีไวสแตนเนอร์นะ เดี๋ยวผมจะซื้อมาใส่อยู่เดี๋ยวครับนี่ครับน้ำ พุ่งไกลมากเลยนะหัวเดียว นี่ เปียกแล้วแป๊บเดียว ครับ